สวัสดีครับ ภารกิจขายกุ้ง ของเราก็ดำเนินการต่อนะครับ อี พี สอง กุ้งสด กุ้งสด เอากุ้งอยู่บ่ กุ้ง ขายครับ <laughs> ได้แล้ว กุ้ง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  อยากกินจุ้ง เอากุ้งปะ กุ้งฝอย เออ ดูไหม ดูก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งตอบ เดี๋ยวจะเสียใจนะ อย่าเพิ่งปฏิเสธนะ เดี๋ยวถ้าปฏิเสธเลยสิเสียใจเด้อ เลือกดูก่อน แช่เย็นมาอย่างดี
ถุงกี่บาท
ถุงละซาว สามถุงห้าสิบ
โอ้มาโอ้ตัวนี้มีหดขาซิง ถุงเดียวพอ
ถุงเดียวบ่
เดียวแล้ว
สิพ่อกินหรือ
ก็มีไปกินกินสองคน
โอ้
จะมีใครกินน้ำ
โอ้เอาเอาขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ นะนี่พอได้ขายคอยก็ได้ หาเงินไปเที่ยวลาวก่อน
เออแม่นนะ
<laughs> หาเงินไป
เออ
ทำบุญอยู่ลาวก่อน
เที่ยวลาว
<laughs> เออ ขายกุ้ง เอากุ้งอยู่บ่
ไปเขาเบิ่งกันนะ
ฮะ กุ้ง ถุงละเศร้าครับ <laughs>
แต่เงื่อนก็ยังไปเฮ็ดให้เขาเจ้านั่นดิ
โอ้
กุ้งถุงละเศร้าแจกบ่ได้
ตายแล้ว <laughs> กากแข้ง <laughs> โอ้
มึงบ่ต้องเอากล้องมาหากูเด้อ
นี่ เฮ็ดขายบ่นี่
ขายจ้า
ดีมาก
กิโลละสามร้อย
กิโลสามร้อย นะเดี๋ยวขอสิโฆษณาให้ว่างๆขอสิมาโฆษณาให้ เอาอยู่บ่กุ้งนี่
เอาให้มันถุงนึงจะมึงอย่าเอากล้องมาหากูเด้อ
โอ้
โอ้กุ้งฝอย
เป็นอะไรพอสบายดี นี่ เอาไหม
เออ
สดด้วยนี่
เออเอาถุงหนึง
ถุงหนึ่ง เอาเลือกเอา นี่นี่ตัวนี้ยังตีงลกแดกลกแดกเลยเอาเอาคือกันนะบ่เอา
เออตัวนี้คือกันล่ะตัวนี้
เอาพวกอ้อมมาลง ยูทูบ ผมบ่ต้องมาเอากูลง
เห็นแต่เหล้านี่แหละ
เอาใช้เงินเลย
มันอยู่สองกระเป๋าพุ่นไป
ถุงละเศร้าบาท พอได้กินแรงพอได้แล้วแรง
อืม
จ้าจะเอาเงินตัวไหนเนาะจ้าจะเอาเงิน
เออ
ยูทูบ
โอเคครับ นี่ได้อีกแล้วอีกยี่สิบขอบคุณหลายๆครับ ได้ของกินแซ่บอ่ะ
เฮ็ดจังได๋ได้กุ้งผม
แม่เราตึกสะดุ้งอยู่น้ำสาอยู่บ่อหน้าบ้านนั่นดิ
มันเรียกกุ้งอยู่
กุ้งปลามีพ่อมีอยู่
กูบอกกับอาเมียวอาเมียวเมียวเอ้ยกูรู้จักแล้วมองเสื้อผ้าลงบัดนี่ว่ะ
แม่นบ่เออเออเออเตรียมไว้ก็ได้ถ้าเอาไปบ่ได้เดี๋ยวเฮามาเอา
เออบัดกูเฮ็ดแล้วแล้วกูได้กูจังบอก
เฮาสิเลาะมาเอาก็ได้ ครับผมได้ได้ โอ้ ได้ได้ครับ
เออแม่นเอาเรา
อันนี้โอ้โหพี่น้อง เห็น เอฟ ซี ในบ้านนี้อยากเอาเสื้อผ้าให้เพียบเลย ครับให้เยอะเลย กุ้ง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  กุ้งฝอย ขายยี่สิบบาทถุงละยี่สิบบาท ดูก่อน
ฝอยขายกุ้งฝอย
นึกว่าเรียกฉัน
ทางในกุ้งใหญ่ทางนี้กุ้งฝอย
เสร็จแล้ว
โอ้ เป็นขายเนาะ
ถุงละเก้าบาท สามถุงห้าสิบพิเศษเลย หกสิบบาทก็ได้
เป็นขายเนาะ
เป็นขายบอกเอ้าขอบคุณหลายๆครับใส่ถุงอยู่บ่
บ่บ่บ่
บ่เนาะโอ้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่อุดหนุนโอ้มีกุ้งอยากกินกั้งเนาะ เออ เอาแล้วแต่เจ้าดอกอายเอ้ยบ่มีให้ <laughs> มีแต่กุ้ง ขอบคุณครับกุ้งบ่น้อง กินกุ้งบ่ โอเค บ่กิน บ่เป็นหยัง อะไร ไม่เอาเราพ่อค้าเหมือนกันเราจะไม่ชนกัน <laughs> ฝั่งโน้นขายกุ้งเผา เฮามันกุ้งหน่อยเผาจังไดเฮากุ้งกุ้งหน่อย
ซื้อไปปิ้งได้
<laughs> เออ กุ้งหน่อยเฮา ไปสู่กุ้งเผาเดี๋ยวขอบคุณหลายๆไปเลาะต่อ อ่าพี่น้อง ตะเวนขายกุ้งก่อนนะครับ ผมนี่ เป็นพ่อค้าขายกุ้งหนึ่งวัน เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย อืม
ลูกปลานิ่นบ่ขายบ่ลูกปลานิ่นสิบ่ไป
บ่ขายได้เฮ้ย
เสียไปลงสระ
บ่นะ อ่าโอเคทุกท่าน ก็ขายพอได้อยู่เนาะนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ